กิจกรรมถัดมานะครับก็คือเป็นกิจกรรมการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดนะครับก็คือเป็นจิ้งหรีดที่เราใช้บริโภคอยู่ทั่วๆไปนะครับอุปกรณ์การเลี้ยงก็จะประกอบไปด้วยกล่องเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับซึ่งทำการวิจัยออกมาแล้วว่าข้อดีของการใช้กล่องเลี้ยงนะครับก็คือจะสะดวกต่อการที่จะเคลื่อนย้ายนะครับแล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษา ซึ่งอาชีพเหล่านี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่ต้องใช้แรงงานมากนะครับจริงๆแล้วจะเหมาะกับผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กๆก็สามารถที่จะเลี้ยงจิ้งหรีดได้นะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมการเลี้ยงที่ไม่ต้องใช้แรงงานมาก ภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแผงไข่สำหรับเป็นที่หลบซ่อนของจิ้งหรีดแล้วก็มีขวดให้น้ำประกอบไปด้วยมีน้ำอยู่ด้านใน แล้วก็เราจะมีการบากสำหรับเอาผ้าที่มีความชุ่มน้ำใส่ลงไปทำให้จิ้งหรีดสามารถที่จะมาดูดซับกินน้ำได้นะครับแล้วก็จะมีจานให้อาหารอยู่ด้านบน การเลี้ยงก็ง่ายมากนะครับก็คือให้อาหารตอนเช้าเย็น โดยอาหารจิ้งหรีดเนี่ยก็คือจะเป็นอาหารผงนะครับเนื่องจากจิ้งหรีดเนี่ยจะมีปากที่ค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่ให้เขาเนี่ยควรจะต้องเป็นอาหารที่มีความละเอียดพอสมควรนะครับ ส่วนประกอบของอาหารก็ประกอบไปด้วยข้าวโพด รำ กากถั่วเหลือง แร่ธาตุวิตามิน เกลือแร่ น้ำมันปลานะครับ ระยะเวลาในการเลี้ยงก็คือ 45 วันนะครับ จะค่อนข้างเร็ว สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ แต่ในฤดูร้อนเนี่ยอาจจะใช้เวลาที่สั้นกว่าก็คือ 35-40 วัน และเกิดในฤดูหนาวเนี่ยจิ้งหรีดก็จะโตช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินอาหารก็จะลดลงนะครับ อาจจะต้องใช้เวลา 50-55 วัน เพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในการเลี้ยงนะครับ ข้อควรระวังก็คือศัตรูของจิ้งหรีดเนี่ยได้แก่พวกมดจิ้งจกตุ๊กแก แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงในระบบกล่องนะครับ ก็จะสามารถป้องกันพวกจิ้งจกตุ๊กแกได้ง่าย เพราะว่าเราจะมีฝาปิดนะครับ แล้วก็มีการเจาะบริเวณด้านบน เพื่อให้เป็นที่ระบายอากาศให้กับจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในการเลี้ยงเนี่ยก็คือระวังอย่าให้น้ำเนี่ยหกเปื้อนแผงไข่ เพราะถ้าเกิดแผงไข่มีความชื้นปั๊บเนี่ยก็ทำให้เกิดเชื้อรานะครับ เนื่องจากว่าอาหารที่หมักหมมลงไปเนี่ยก็จะทำให้จิ้งหรีดเนี่ยเกิดเป็นโรคและก็ตายได้ อันนี้คือข้อควรระวัง รายได้นะครับจิ้งหรีดนะครับส่วนใหญ่ที่เราสนับสนุนในการเลี้ยงก็จะมีอยู่ 2 สายพันธุ์ ก็คือจิ้งหรีดทองดำแล้วก็จิ้งหรีดขาวหรือว่าสดิ้งตกกิโลกรัมละ 100ถึง150 บาทนะครับขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของจิ้งหรีดนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ที่เราส่งเสริมให้มีการเลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นจิ้งหรีดทองดำนะครับแล้วก็จิ้งหรีดทองลายแดงหรือจิ้งหรีดขาวหรือว่าบางครั้งเราจะเรียกว่าแมงสดิ้งนะครับลักษณะของตัวผู้ตัวเมียนะครับสังเกตง่ายๆ ก็คือว่าตัวเมียนะก็จะมีท่อวางไข่ยาวยื่นออกมาทางด้านท้ายตัว จิ้งหรีดจริงๆ แล้วเป็นแมลงเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมาก ซึ่งในอนาคตจะอาจจะมีการส่งออกนะครับไปต่างประเทศ จัดเป็นธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งนะครับของกิจกรรมทางการเกษตรนะครับ ซึ่งโปรตีนของเขาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 18.6%นะครับ สามารถที่จะใช้เป็นแหล่งโปรตีนทดแทนพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ได้เลย ข้อดีของการเลี้ยงจิ้งหรีดก็คือลงทุนน้อยนะครับ ได้ผลผลิตตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยสั้นนะครับ 45 วัน เรามีไข่นะครับ เราสามารถที่จะใช้เลี้ยงจิ้งหรีดได้ถึง 5-6 รุ่นนะครับในต่อปี มูลของจิ้งหรีดเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปใช้มาเป็นปุ๋ยนะครับที่มีแร่ธาตุค่อนข้างสมบูรณ์ สามารถนำมาใช้เลี้ยงพืชได้นะครับแล้วก็การแปรรูปเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย ถ้าเกิดว่าเป็นในตลาดชุมชน หรือว่าตลาดในบ้านเราเราก็จะแปรรูปในเรื่องของน้ำพริกจิ้งหรีดจิ้งหรีดทรงเครื่องข้าวเกรียบโปรตีนแท่ง ในต่างประเทศเนี่ยจะนิยมเอาไปทำโปรตีนแท่ง แล้วก็เป็นส่วนประกอบของขนมปัง ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการส่งออกในรูปของจิ้งหรีดผงโปรตีนนะครับแผนการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับในช่วงระยะเวลา 45 วันนะครับเริ่มจากระยะไข่นะครับไข่เนี่ยจะใช้เวลาฟักประมาณ 7-15 วัน อันนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เราเลี้ยงและก็ฤดูกาลนะครับหลังจากฟักปุ๊บเนี่ยจิ้งหรีดจะออกมาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีขาว หลังจาก 24 ชั่วโมงปั๊บเนี่ยจิ้งหรีดก็จะเปลี่ยนสีตัวเองนะครับเอามาเป็นสีน้ำตาลในกรณีของสดิ้งหรือว่าจิ้งหรีดขาว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจิ้งหรีดทองดำเนี่ยตัวเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำไปเลยนะครับรูปร่างจะมีลักษณะเล็กเหมือนมดดำวันแรกหลังจากฟักเนี่ยสิ่งที่จิ้งหรีดต้องการก็คือน้ำนะครับสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากจิ้งหรีดฟักวันแรกปั๊บเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือใช้ทิชชู่เปียกนะครับชุบน้ำนะครับให้ชุ่มแล้วก็บิดให้หมาด เสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ที่บริเวณพื้นกล่องจิ้งหรีดเนี่ยฟักออกมา 1 วันแรกเนี่ยจะต้องการน้ำมาก หลังจากนั้นวันที่ 2 ถึงวันที่ 10เนี่ยก็เริ่มให้น้ำและก็อาหารพร้อมกันได้เลย พอหลังจากวันที่ 10 ปุ๊บเนี่ยเราก็จะทำการย้ายจิ้งหรีดลงไปในกล่องเลี้ยง ซึ่งเราก็ทำการเลี้ยงแผงไข่ ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของกล่องนะครับ ขนาดบางกล่องเนี่ยจะใช้แผงไข่ประมาณ 17 อัน บางกล่องจะใช้ 18 อันนะครับ แล้วก็ขวดให้น้ำเราก็จะวางไว้ประมาณ 3-5 จุดนะครับ แล้วแต่ขนาดของกล่อง พอเลี้ยงไปได้ถึง 45 วันปุ๊บนะครับ เราก็จะทำการลองไข่นะครับ เพื่อที่จะเอาไข่ของจิ้งหรีดเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเลี้ยงในรุ่นถัดไปวัสดุที่ใช้ในการรองไข่ก็คือประกอบไปด้วยขุยมะพร้าวนะครับ ซึ่งขุยมะพร้าวเนี่ยเราต้องเตรียมการโดยการฆ่าเชื้อนะครับ ถ้าเกิดมีตู้อบเราก็สามารถที่จะไปอบนะครับที่อุณหภูมิ 60 องศา นานอย่างน้อย 48 ชั่วโมงนะครับ หรือจะใช้วิธีในการต้มน้ำเดือด พอต้มน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ แล้วก็เอาไปผึ่งลมแล้วก็ตากแดดให้แห้ง เสร็จแล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับได้นาน แต่ถ้าเกิดว่า เวลาที่เราจะใช้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาใส่ถาดนะครับสำหรับที่จะใช้รองไข่จิ้งหรีดนะครับทำการฉีดพรมน้ำสะอาดนะครับลงไปบนขุยมะพร้าวให้มีความชุ่มชื้น หลังจากนั้นเราก็จะไปวางไว้ในกล่องเลี้ยง ทิ้งไว้เป็นเวลา 1 คืนนะครับจิ้งหรีดเนี่ยเขาก็จะมาวางไข่ในขุยมะพร้าวที่มีความชื้นนะครับ หลังจากทิ้งไว้ 1 คืนปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาถาดรองไข่เนี่ยออกจากกล่องเลี้ยง เพื่อที่จะเอาไปบ่มไข่แล้วก็ฟักเป็นจิ้งหรีดรุ่นถัดไป ทีนี้หลังจากอายุ 43 วันปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องทำการล้างไส้หรือว่าล้างท้องจิ้งหรีดก่อนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงด้วยอาหารผงตลอด 45 วันเนี่ยมันจะทำให้จิ้งหรีดเนี่ยมีกลิ่นสาบของอาหาร เพราะนั้นพออายุ 43 วันปุ๊บเนี่ยเราต้องทำการล้างไส้หรือว่าล้างท้องจิ้งหรีด โดยการให้พืชผักที่เราใช้ก็สามารถได้หลากหลายนะครับ เพราะว่าจิ้งหรีดเนี่ยเป็น แมลงที่กินทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยใบพืชแล้วก็พวกพืชผักเนี่ยสามารถที่จะให้จิ้งหรีดได้เลย ยกตัวอย่างเช่นใบกล้วยนะครับใบตองเนี่ยใช้ได้นะครับใบหม่อนสามารถใช้ได้ เปลือกผลไม้ก็ใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกมะม่วงมะละกอสุกเปลือกแก้วมังกร เปลือกที่มีความหวานหรือว่ามีความชุ่มน้ำเนี่ยเราสามารถให้จิ้งหรีดกิน เพื่อทำการล้างท้องก่อนที่จะเก็บจำหน่ายได้เลยนะครับหลังจากเลี้ยงครบ 45 วันปุ๊บเราก็ทำการเก็บเกี่ยวก็คือนำจิ้งหรีดเนี่ยน็อกในน้ำเย็น พอน็อกด้วยน้ำเย็นปุ๊บเนี่ยเราก็จะตักขึ้นมาแล้วก็ทำการต้มให้สุก หลังจากต้มสุกปุ๊บเนี่ยเราก็ผึ่งลมไว้ให้แห้ง แล้วก็เอานำใส่กล่องแล้วก็แช่ช่องแข็งเพื่อรอจำหน่ายต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไทม์ไลน์หรือว่าแผนการเลี้ยงจิ้งหรีดทั้งหมด 45 วันนะครับ มันจะมี trick อยู่นิดนึงนะครับในเรื่องของการ ลดต้นทุนการผลิตจิ้งหรีดก็คือว่าในระหว่างที่เราให้อาหารนะครับระยะเวลา 45 วันเนี่ยเราสามารถให้เปลือกผักหรือว่าเปลือกผลไม้เนี่ยควบคู่ไปกับการให้อาหารผงได้เลย เพื่อเป็นการลดต้นทุนการใช้อาหารผงก็ได้ด้วยนะครับ